สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเช้านะครับวันอาทิตย์วันนี้เองครับผมนะฮะวันนี้มาอยู่กับแบงค์ที่ Xhomecar ครับแล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะครับจะพามาเดินดูรถนั่นเองของทาง Xhomecar ว่าตอนนี้เรามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมและตอนนี้นะครับ Xhomecar ต้องบอกแบบนี้ครับว่าโปรโมชั่นดีๆของทาง Xhomecar ยังมีอยู่นะครับกับดอกเบี้ย 0% ตลอดอายุสัญญาหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ก็ได้เช่นกันครับผมนานสูงสุดถึง 3 ปีเต็มนะครับแล้ววันนี้ครับจะมาขอนะครับผมนะฮะมาบอกและเชิญชวนแล้วกันนะครับวันที่ 8 นี้นะครับวันเสาร์ที่ 8 นะครับผมใครว่างนะครับเรียนเชิญนะครับที่ Xhomecar ฉลองครบรอบนะครับ 22 ปีของทาง Xhomecar นั่นเองครับใครว่างๆเดินทางเข้ามาได้เลยครับผมนะฮะ Xhomecar อยู่ปากซอยลาซาน 40 แถวบางนานั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ครับจะพามาเดินดูครับรถอัปเดตของทางเราบ้างนั่นเองครับผมนะฮะตอนนี้เรามีรถเข้ามาหลากหลายคันนะครับผมนะฮะอย่างเช่น Mercedes-Benz นะครับผมตัวนี้เป็นตัว E350e ครับผมปี 2017 นะครับมากับบอดี้นะครับ W213 ตัวนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับราคาป้ายแดง4,100,000 กว่าบาทวันนี้นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วครับ3 ล้านบาทเหลือราคาเพียงแค่ 1,188,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะแล้วคันนี้สามารถทำ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับนานสูงสุดถึง 3 ปีได้นะครับผมนะฮะโอเคครับถัดมาครับ อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับผมนะฮะกับตัว Mercedes-Benz C250 Coupe นั่นเองครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับเป็นตัว AMG ตัวท็อปครับข้างนอกดำภายในแดงนั่นเองครับผม สวยๆคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถคันนี้ราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ 1,588,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะมากับ W205 นะครับตัวคูเป้นะครับนี่มากับบอดี้สีดำตัว AMG ตัวท็อปครับนี่ฮะ ถ้าใครหา Mercedes-Benz S-Class มาวันนี้ Xhomecar เรามีมาให้เลยครับผมนะฮะกับ Mercedes-Benz S350D เครื่องยนต์ดีเซลครับตัว Exclusive นะครับผมคันนี้นะฮะราคาป้ายแดงเกือบ 7 ล้านวันนี้เหลือเพียงแค่ 2,388,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะมากับบอดี้สีดำแบบ Obsidian Black แบบนี้สวยๆเลยนะครับผมนะใครหาอยู่มาดูได้ที่ Xhomecar ครับผมนะฮะ2 ล้าน 3มีทอนเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
มา
ถัดมาอีกคันหนึ่งครับผมนะฮะตัวนี้เป็นตัว
ได้แล้ว
Mercedes-Benz
นี่
E220D ครับเครื่องยนต์ดีเซลเช่นกันครับมากับตัว W213 ตัว
อะไรด้วยดิ มา
Facelift นั่นเองครับนะฮะเปิดไมค์หรือยังฮะ
โอ้โห เสร็จแล้วเปิดแล้ว
โอเคครับผม
นี่ช่วยเช็คเสียงหน่อยนะครับว่าเสียงมาหรือยัง
นะ
โหตอนแรกจะ pattern กันพอดีลูกค้าเข้ามาเนาะ
ใช่ครับผม
ก็เลยไม่ว่าง แล้วตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้ว นี่มาอัปเดตนะครับตัวนี้มา Mercedes-Benz E-Class นะฮะคันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ใหม่
จำ คันนี้เหรอจำไม่ได้เอาพูดเล่นพูดเล่นฮะคันนี้ราคานะครับ 2,188,000 บาท
ครับผมนะฮะ
เป็นเครื่องดีเซลนะครับโฉม W213 เองตามที่น้องแบงค์บอกเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นตัว Facelift ตัวใหม่ครับกระจังหน้าเปลี่ยนแล้วไฟหน้าเปลี่ยนนะครับผมแต่เป็นบอดี้เดิมนะฮะบอดี้แต่ปี
รอจัดเลย
2017 นะครับ
ใช่ แล้วเราก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ
ครับผมไม่ใช่เลยครับพี่ใหม่
ของเรามีดอกเบี้ยนะครับ 0% นะครับตลอดอายุสัญญาเนาะที่
ครับ
Xhomecar ของเรา 0% จริงๆนะ ไม่ได้หมกเม็ดว่า
ครับผม
ปีต่อไป 3 บาท ปีต่อไป 5 บาทไม่ใช่นะครับ
ครับ
0%ตลอดอายุสัญญาเลยถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามที่เพจ Xhomecar ของเราได้เลยนั่นเองเนาะ
ได้เลยครับผมนะฮะโอเคครับผมนะฮะแล้วก็ถัดไปบี
โอเค
E-Class อีกตัวหนึ่งครับ W213 เช่นกันนะครับ
นะครับ โอ้โห คันนี้ราคาดีนะ
ราคาดีนะครับ
ใช่ เพราะว่าป้ายแดงคันนี้ 4 ล้านกว่านะครับ คันนี้เลยนะ 4ล้านกว่า
วันนี้เหลือเพียงแค่
1,188,000 บาท
ใช่ครับผมเป็นตัว
โอ้โห
AMG ตัวท็อปเลยนะครับผมนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่มัน
ใช่
80,000 90,000 กิโล
ใช่ประมาณ 80,000 นิดๆใช่ครับผม
นะครับโอ้ สวยๆแบบนี้เลย นี่ W213 นะ
ก็รถประมาณปี 2017-18 นะครับคันนี้ปี
ใช่ครับ
17.18 นั่นเอง
เป็นจริงๆคือมันเป็น body เดียวกันนะครับผมนะฮะแต่ถ้า facelift แล้วก็
ใช่
กระจังหน้าเปลี่ยนนะครับผมนะฮะภายในก็บอกเลยว่าตัวนี้ก็คือตัวท็อปครับก็จะมี
ใช่ครับ
panoramic sunroof ให้นะครับต่างๆโช้คต่างๆในการที่รถแบบนี้นี่ครับนี่ดูสวยๆเลย
ใช่ครับ เพราะว่า option อะไรต่างๆ เขาจัดมาให้เต็มอยู่แล้ว เพราะว่าเขามาในรุ่นท็อปสุดนั่นเอง ก็จะได้ในเรื่องของพวกจอ widescreen ด้านในนะครับ แล้วก็หนังด้านในเนี่ยเป็นหนัง Nappa ทั้งหมดเลย
ครับผม
ชุดแต่ง AMG มีมาให้รอบทั้งคันอยู่แล้ว
ใช่เลยครับผม
แล้วก็สำหรับคนที่ชอบซันรูฟเนี่ยก็ต้องมาในรุ่น AMG เท่านั้นนะ เพราะว่ารุ่นอื่นไม่มีนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้เลย
มันจะแบ่งแยกเป็น2 part เนาะนะครับก็จะเป็น AMG Sport กับตัว AMG Dynamic นั่นเองครับ
ใช่ ถูกต้อง มันจะแยกกันออกไปนะ เพราะว่าบางคนลูกค้าไม่เข้าใจเนาะ AMG Sport กับตัว AMG Dynamic
ใช่ครับ อย่างเช่นคันนี้ ก็เป็นตัว E 200 Coupe นะฮะปี 2019 จด
ใช่
2021 ครับผม
คันนี้นี่คืออย่างหล่อเลย
หล่อมากๆครับ
เท่จัด
ป้ายแดงอยู่ที่4.4 ล้านวันนี้เหลือราคาเพียงแค่
ใช่ครับ 2,248,000 บาทครับโอ้โห
ครับผม
เปิดประมูลได้เลย
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ขายราคานี้นะไม่ต้องประมูลไม่ต้องเคาะ
ขายไป 50% แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็
ใช่
body สวยๆมากับสีขาวแบบว่า Diamond White นั่นเองครับผมนะฮะ
เป็นสีพิเศษด้วยเนาะคันนี้
ใช่ครับ ถ้าเป็นสี Diamond White เนี่ยมันก็จะได้ภายในเป็นสีดำแดงนั่นเองครับผมนะฮะค่ะเขาเรียกว่า Classic Red and Black นั่นเองครับผมนะฮะก็คือเป็นเบาะภายในเป็นดำแดงดูสปอร์ตนะครับถ้าใครจะหา E-Class ที่เป็น coupe นะฮะมาดูตัวนี้ได้ครับผมกับ
อือฮึ
E 200นั่นเองครับ
ใช่ครับ ก็เป็นรถที่ sizing ขนาดน่าขับอยู่นะใน E-Class มันไม่ได้ดูเล็กจนเกินไปเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
คือขับดีไซน์สปอร์ตก็จริงอ่ะแต่ว่ารถเขาจะ body ขนาดใหญ่กว่าพวก C ประมาณนั้นนั่นเอง
ครับผม
โอเค
คราวนี้เดี๋ยวมาดูเอาผ่ากันบ้างดีกว่า
โหเอาผ่านนี่มีแน่นเลยตอนนี้
ตอนนี้เอาผ่าที่ Xhomecar มีหลากหลายคันแล้วมีเข้ามาใหม่ด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่นคันนี้ครับผมนะฮะเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้เลย
ใช่ อ่า
นะฮะโอ้พี่ผมไม่ถ่ายเดี๋ยวขายอีกนะไม่ได้
อ่า อ๋อไม่ขายแล้วขาย ก็ผมไลฟ์พี่ขายไงไม่ดีเหรอ
จ้าไลฟ์พี่ขายนะฮะ
เออ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สีน้ำตาลนะครับใครที่อยากได้แบบสีพิเศษเหมือนมีลูกค้าอยู่นะ
ครับผม
ที่แบบว่าอยากได้สีแบบน้ำตาลสีแดงอะไรแบบนี้
เป็นตัว SC Package ครับ
ใช่
นี่ฮะโหสวยๆเลยพี่ใหม่
เออคันนี้เลขไมล์20,000 กิโลด้วย
ใช่ไหม
เลขไมล์20,000 กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,588,000 บาท
ครับผม
รถปี 2022 นะครับ คันนี้สีน้ำตาล
ใครหาสีน้ำตาลอยู่มาดูได้ครับผมนะสีพิเศษนะครับคันนี้
ใช่ แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ป้ายนะ อันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับ
คืนป้ายนะครับโอเคครับ
ใช่ต้องคืนป้ายนะครับผม
คันนี้คันหนึ่งครับผม
คันนี้รถปี 2021 ครับ SC Package
ครับผมไม่ใช่เป็นตัวโหมดเป็นชุดแต่ง LX Mode
ชุดแต่งโมเดลลิสต้ารอบคันเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ดูผิดคัน แบงค์เลย
คันนี้เลขไมล์หมื่นกว่า
หมื่นเท่าไหร่
19,000
โอ้โห
นะ ราคา 2,648,000 บาทครับนะฮะ
ครับผมรถปี 2022 นะครับคันนี้เลขไมล์10,000
สวยๆเลย
กิโลเท่านั้นนะคันนี้นะใครอยากได้เลขไมล์น้อยๆปีใหม่ๆนะครับมาคันนี้ชุดแต่ง LX Mode นะครับติดตั้งมาให้รอบทั้งคันเลยชุดแต่งนี่ก็ประมาณสัก 200,000 ได้ไหมพี่คันนี้ รวมล้อแม็กด้วยเนาะ
ใช่ฮะนี่
ใครที่แบบหล่อๆเท่ๆนั่นเอง
ถัดมา Hybrid X ครับ ปี 2020 ครับผมนะฮะคันนี้มี
ครับ
partition ให้ไหมมี partition ให้ด้วยนะครับ
มีใช่
ราคาไม่ถึง2ล้านบาทพี่ใหม่
ใช่แล้วเลขไมล์ก็ไม่ถึง 100,000 ด้วย
ใช่ครับผมเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองครับราคาค่าตัวคันนี้เหลือเพียงแค่
ใช่ครับ 1 ล้าน
1,988,000 บาทครับ
ใช่ครับผมแล้วก็พวกรถเอาผาดทุกคันนี่นะเรามีแถม
แน่
warranty ให้ลูกค้าด้วยนะเผื่อลูกค้าคนไหนไม่รู้นะครับสำหรับในรถที่จัดอยู่ในกลุ่มเอาผาดเนี่ยเรามี
ใช่ครับ
warranty แถมให้2ปีนะครับที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศเลยกรณีซื้อรถที่เราไปแล้วมีปัญหาเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจำหน่ายเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะครับตรงนี้ก็พี่ๆหลายๆคนก็กลัวซื้อรถไปแล้วเอาไปซ่อมนั่นเอง
ครับผม ครับ ใช่
ตรงนี้เนี่ยเราเลยมีบริการตรงนี้เพิ่มเติมให้กับลูกค้าของเรานะครับเวลาซื้อรถไปแล้วคุณจะได้สบายใจนะครับเวลามีปัญหา
นะฮะ ครับ
ไม่ต้องแบบสำรองจ่ายไปก่อนพูดง่ายๆคือเราดูแลให้ลูกค้าที่ศูนย์
ควบคุม 100 กว่ารายการครับเข้าที่ศูนย์โตโยต้าได้เลย
ถูกต้องนั่นเอง ใช่ครับผม
นะครับ 2 ปี 70,000 กิโล
รับไปเลยนั่นเองนะครับ
นะฮะ ใช่ครับผม
โอเคสำหรับคันนี้รถขายยัง
คันนี้ตัวอะไรเอาลืมบอกเลยตัวนี้ตัวอะไรฮะ
คันนี้ไม่ใช่เนี่ยคันนี้เป็นรถพี่อี้ขายแล้วนี่คันนี้
อ๋อคันนี้จะติดจองเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ติดจองแล้วเราไม่ไลฟ์เพราะว่าพี่อี้เขาขายไปแล้วไง
<laughs> รถศูนย์ไทย
เราไม่ขายเราให้พี่อี้ขายไปแล้วคันนี้
<laughs> ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยเลยครับผมนะ
คันนี้ใช่ครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาเป็นลูกค้าของเรานั่นเองนะก็ขอบคุณทุกท่านเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของใครก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามีลูกค้าทุกคนนะเราถึงอยู่กันได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ
ครับผม
นี่เลยคันต่อมานะครับ
คันนี้รถศูนย์ไทยด้วยนี่
คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้ลูกค้าพี่จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เคสนี้เนี่ยลูกค้าเล่านิดนึงคือพี่เขานับถือศาสนา อิสลามหรือว่าเป็นชาวมุสลิมนั่นเองซึ่งเขามีในเรื่องของหลักศาสนาของเขาอ่ะคือไม่สามารถที่จะกู้แล้วเสียดอกเบี้ยได้ในตามหลักของชาวมุสลิมนั่นเอง
ครับ ครับผม
พี่เขาก็เลยเนี่ยมาใช้โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ที่เรา
ครับ
คุณคิดดูเองนะกันนะว่าชาวมุสลิมนะครับเขาไม่ยอมเสียดอกเบี้ยนะเพราะว่ามันผิดหลักศาสนาแต่ว่าที่ Xhomecar ของเรามีดอกเบี้ย 0% จริงๆนะครับตรงนี้เขาเลยมาใช้บริการในเรื่องของดอกเบี้ย
นะครับ
0% สำหรับชาวลูกค้าที่เป็นชาวมุสลิมนะครับหากคุณไม่อยากเสียดอกเบี้ยมาที่ร้าน
ครับ
Xhomecar เราได้เลยตรงนี้ของเรา 0% จริงๆนะไม่ได้หมกเม็ดไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างใดนะครับใช้งานได้จริงๆนะครับยืนยันได้เลย
นะครับ แล้วคันนี้คือขายแล้ว
คันนี้คือขายแล้ว
โอเคครับ
นะครับแต่ว่าไฟแนนซ์อนุมัติแล้วเดี๋ยวรอ confirm นิดนึง confirm จากลูกค้านิดนึงนั่นเองนะครับ
ตัวนี้ครับผมเป็นตัว GF Package ปี 2019 ครับผมนะฮะ แล้วคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโล
โอ้โห
นะครับราคาไม่ถึง2ล้านบาทพี่ใหม่
โอ้สภาพรถสวยขนาดนี้ไม่ถึง2 ล้านอีกแล้ว
ใช่ครับผมนะฮะเป็นตัว GF Package ภายในเป็นเบาะสีครีม
โอ้โหโอเคครับ ใช่แล้วสีดำตอนนี้เราเหลือกี่คันแล้วเนี่ยตอนนี้
นะครับผม คันเดียว
มีแค่คันเดียวแล้วนะครับสีดำตอนนี้เรามีแค่1คัน นะ
The last ครับคันนี้คันสุดท้ายนะฮะ
เดอะ ใช่คันสุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับว่าเอามาเท่าไหร่ก็หมดเนาะสีดำใช่ไม่พอ
ใช่ครับ ล็อตที่แล้ว7คันป่ะหมดเลย
ใช่เกลี้ยง
เหลือคันสุดท้ายครับผมนะฮะ1,988,000
มีว่างอยู่คันสุดท้าย
บาทครับใครสนใจมาดูได้ที่
ใช่
Xhomecar ครับผมนะฮะคันนี้เลย
ใช่ครับผม สวยนะคันนี้สภาพงามมาก คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็พี่กำลังคุยกับลูกค้าอยู่พี่ปีชาพี่ปีชา
อุ้ยเอาอีกแล้ว
นี่นะพี่ปีชาถ้าดูไลฟ์นี้อยู่นะครับนี่รถจริงนะพี่สภาพรถจริงๆตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่คันนี้รถปี
ครับผม
18 เลขไมล์ 130,000 กิโลตัว SC Package นะครับด้านนอกสีขาวมุกนะครับแล้วก็ด้านในเบาะสีดำนั่นเองนะครับพี่ปีชาถ้าพี่กำลังดูไลฟ์อยู่นะอันนี้คือรถคันที่พี่สนใจอยู่นะครับตอนนี้เลยหรือว่า
ครับ รถ SC Package ภายในสีดำหมดครับผมนะฮะใช่
ใช่ แล้วก็ราคาไม่ถึง2 ล้านด้วยสำหรับคันนี้
ใช่ผมไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีแล้วคันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคันนี้
มาครับผมนะฮะปี 2021 กันบ้างครับผมตัว SC Package เลขไมล์
ใช่
70,000 กิโล
คันนี้สวยจัดนะครับ
ชุดแต่งโมเดลิสต้ามารอบคันนะครับ นะฮะ
แล้วก็คันนี้เลขไมล์ 70,000 บอกไปหมดแล้วราคาแล้วกัน
2,388,000 บาทครับ
จัดไปครับเดี๋ยวผมแถม warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์โตโยต้าให้ทั่วประเทศนะครับ2 ปีเต็ม
บางคนกังวลว่ารถเกรดรถนำเข้าพวกนี้ทำ warranty ได้ไหมทำได้ครับและเข้าศูนย์โตต้าได้ด้วยนะครับผม
ทำได้นะ ใช่ครับผมไม่ต้องกังวลนะตรงนี้เรามี support บริการลูกค้าของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วก็ที่สำคัญดอกเบี้ยเราเท่าไหร่ละแบงค์
0% ครับนี่
ดอกเบี้ยเรา 0% นะครับ 0% จริงไม่จกตานะครับผม
ครับผมนะฮะหรือจะเลือกรับเป็น warranty ได้เลย
ตรงนี้เราโปรโมทไว้เลย ใช่
เลือกได้นะครับว่าจะเป็นดอกเบี้ยศูนย์หรือจะเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ก็ได้เช่นกันนะครับ
ใช่ครับแต่ต้องเลือกเนาะ
ใช่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
บางทีลูกค้าอยากได้ 0% ด้วย warranty ด้วยไม่ไหวนะครับเรารับได้แค่หนึ่งโปรโมชั่นเท่านั้น
ครับผมใช่ฮะ เดี๋ยวพาไปข้างหลังกันนิดนึงนะครับผม
ไปโอเคเข้าช่องไหนดิช่องนี้เลยเหรอ
ตอนนี้รถเริ่มเยอะนะครับผมนะฮะเพราะว่ามีรถที่เตรียม ที่จะมางานวันที่ 8 นี้ด้วยนะครับผม
ใช่นี่มาเจอคันนี้ก่อนเลยรถของคุณหมอนั่นเองนะ
โอ้โหรถคุณหมอนะครับเพื่อนพี่เอ็กเลย
น่าใช้จริงๆนะคันนี้หล่อจริงๆนะ
ตัว
SLC
SLC ครับผม
300
ราคาเท่าไหร่พี่ใหม่
คันนี้ราคา 1,688,000 บาท
รถสวยๆครับผมนะฮะสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ฮะ
ใช่
มาดูได้ที่ Xhomecar นะครับผมนะฮะ
ดู body เขาดิ body เขาสวยมากเนาะคันนี้
ใช่ครับ
คือหล่อมากๆแล้วก็ราคา
ดู
1.6 ล้านปี 16 รถ
ตัว AMG
ไม่ 60,000 กิโลคันนี้ สภาพรถไม่มีโดนชนหนักนะ
สวยงาม นะฮะ
คันนี้ย้อนไปดูคลิปเพจได้เขาถ่ายกับพี่หมอเนาะพี่หมอก็เป็น
ใช่พี่หมอในเพื่อนพี่เอ็กเลยนะครับ
ชายเป็นเพื่อนเลยคันนี้ คือรถนี่คือเป็นรถที่แบบเรารู้เราเห็นอยู่แล้วไม่มี
ใช่ครับผมโอ้โหฟังก์ชันแล้วก็สวิตครบนะครับไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ครับรถสวยจัดคันนี้ จริง
นี่อ่ะฝั่งนี้ก็จะมีเวลไฟอีก2คันครับพี่ใหม่นะครับเป็นรถศูนย์ไทยด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้น 1,988,000 บาทครับ
ใช่ครับกับคันนี้เลยนะคันนี้ก็แต่งนะครับชุดแต่งเป็นตัว
นี่
ZG Edition มานะครับรถปี
ครับ
2018 เนาะคันนี้เลขไมล์ 120,000 กิโลนะครับราคาไม่ถึง2 ล้านเหมือนกัน
ใช่ครับผมนะฮะคันนี้ฮะ2ล้านนิดๆนะฮะกับ 2,088,000 บาทรถศูนย์ไทยเช่นกันครับรถปี 2018 เลขไมล์
ครับ
90,000 กิโลเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับอันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยเนาะสองคันนี้ต่างกันประมาณ100,000เลขไมล์ก็ต่างกันประมาณนิดหน่อยนะครับ
ใช่ อยากได้คันไหนทักมาได้เลย
ใช่ใครอยาก save เงินก็มาคันนี้ใครอยากได้เลขไมล์น้อยก็ไปคันนู้นได้เลยนะครับสภาพใกล้เคียง
ครับผม นี่ฮะ เป็น Toyota Majesty ครับผมนะฮะรถเป็นรถพรีเมียมครับสีขาวนะครับผมเลขไมล์ 112,000 กิโล
2,000 กิโล
นะฮะ
คันนี้เราขายอยู่เพียงแค่ 1,488,000 บาท
ครับผมนะฮะ
เป็นรถยนต์ขนาด 10 ที่นั่งนะสำหรับตัว Majesty นะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ได้ประตูไฟฟ้าหลังมาด้วยนะครับฟังก์ชันครบครันภายในเบาะเป็นเบาะสีดำนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วก็ตัวเบาะของตัวนี้เนี่ยมันจะดีกว่า
เป็น VIP
เป็น VIP เป็นเบาะไฟฟ้านะถ้าเป็นตัวเบาะตัวใหม่ของที่เขาออกมาใหม่ตอนนี้คือมันจะเป็นแบบเบาะแบบธรรมดาใช่แบบพับมือพับอะไรแต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับเบาะ
ใช่ครับ ครับ standard ใช่ เอาผ่านเวลไฟแต่ว่าใหญ่กว่านะครับผมนะฮะ space เยอะมากนะฮะ
เหมือนเบาะเอาผ่านเลยเบาะปรับไฟฟ้าใช่ นั่งสบายคนตัวใหญ่ๆอ่ะนั่งสบายแน่นอน
ใครที่ชอบ
นะครับ
Majesty หรือรถใหญ่ๆแบบนี้นะครับมาดูได้นะครับผมที่ Xhomecar มีจัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ครับผม
นี่ต้องพูดไหม
คันนี้โหคันนี้ไม่อยากขายเลย
มาวันเดียวไปแล้วครับผมนะฮะ
ใช่รถเข้ามาจอดที่ร้านวันเดียวน้องแบงค์จองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ลูกค้าจากไหนนะน้องแบงค์
ใช่ครับผม ลูกค้าจากชลบุรีครับผมนะฮะ
พี่ก็ทำอะไรนะ
เฮียนิดเป็นลูกค้าเก่าของทาง Xhomecar ครับผมนะฮะเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะอาป๋า
อาป๋าโอ้ยถ้าใครว่างไปกินเลยนะ
อาป๋าหมูกระทะนะครับผมที่สาขาชลบุรีพัทยา
ใช่เห็นพี่เอบอกว่าเดี๋ยวตอนไปส่งรถเนี่ยเดี๋ยวเราไปกิน
เดี๋ยวไปเลยนะฮะ
หมูกระทะที่ร้านลูกค้ากันเลย
ลูกค้าชอบอยู่แล้วในซีรีส์7เพราะว่าซื้อคันก่อนอันนี้เป็นซีรีส์7เมื่อ2ปีที่แล้วก่อนที่เป็นโมเดลนี้
ใช่ซื้อจากเราไปไหม
ซื้อกันเราไป
เห็นไหมลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำคิดดู
แล้ววันนี้ กลับมาซื้อซ้ำอีก
ใช่
เพราะเจอรถสภาพดีราคาถูกมากนะครับผมนะฮะเป็นรถดีเซลด้วยนะครับกับ 730 LD
ใช่ ใช่แล้วนี่ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าไงมันเป็นอีกหนึ่งการันตีเลยนะที่แบบว่าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเนี่ยเพราะว่าถ้ารถไม่ดีนะคุณลองคิดดูใครจะกล้ากลับมาซื้อที่เรา
ครับผม ครับ ใช่ครับผม
แต่นี่ลูกค้าเรานี่กลับมาซื้อซ้ำบางคนก็ซื้อซ้ำ3 คันบางคนก็ซื้อ5 คัน
ครับ
ลูกค้าพีเอ็กนี่เฮียสัน
โอ้โห 20กว่าคันแล้วนะครับผม
20 คัน นั่นแหละครับอันนี้คือ การการันตีหนึ่ง
แต่มารอบนี้เฮียเขาไม่ได้มาซื้อคันเดียวครับ
โอ้โหจากคันไหนไปอีก
มาซื้อ Audi อีก TT ไปอีก1 คันครับผมนะฮะ
โอ้โหของพี่1คันแล้วก็ของแฟนพี่เขาอีก 1คัน
ของแฟนพี่เขา1คันนะ
นู่นออดี้อยู่ด้านนู้นครับออดี้สีน้ำเงิน TT Roadster นั่นเอง
มาพี่ใหม่คันนี้กันบ้างครับผมเนี่ยตัว GLC
โอ้โหคันนี้ก็ สุดปอกคันนี้สุดปอกเลย
สุดปอกราคาไม่ถึง2ล้านด้วย
โอ้โหสุดปอกจริง
รถปี 2019
ใครที่ชอบเครื่องยนต์ V6 SUV หล่อๆนะ
นะ
คุณต้องมารุ่นนี้เลย
GLC 43 ครับ
ใช่คันนี้เครื่องยนต์ V6 นะครับแรงม้า390แรงม้าแรงบิดประมาณ 500-600 นิวตันเมตรเลย
โอ้โหกระชากโหติดเบาะ
วิ่งสวนจุกซอยเนี่ยประมาณ4วินะแต่ว่าคันนี้เป็น
ครับผม
SUV Coupe นั่นเองกระจังหน้าชุดแต่งจัดมาให้แบบเต็มๆรถเพิ่งเข้ามา
เป็นเหมือนคล้ายเป็นรถเป็น GT นะครับผมเป็น
ใช่
AMG 43 แท้นะครับคันนี้ราคาเพียงแค่
1,888,000 บาท
กับรถปี 2019 เอ้ย 18 เอ้ย18
ใช่เล
19 19 เนาะ
ข 19เลขไมล์ 75,000 กิโล
โอ้โห
วิ่งน้อยจัดราคานี้สเปครถประมาณนี้
ใครหา 43 อยู่ Xhomecar จัดไว้ครับบอดี้สีดำแบบนี้ครับ
ใช่ ดูหน้าเขาดิยังดุอ่ะคันนี้
โอ้โห
ดูชุดแต่งนี่ดูลิ้นคาร์บอนอะไรจัดมาให้เต็มๆรอบคันนี้ก็น่าจะมีหลักแสนขึ้นเนาะสำหรับในเรื่องของตัวชุดแต่งเนาะ
สวยสวยจริงสวยจริง ครับผม ลิ้นหน้านะเป็นคาร์บอนครับ
ใช่แล้วก็ดูลายล้อแม็กครับให้ดูลายล้อแม็กนิดนึงยั่วๆลูกค้าหน่อยนี่ลายล้อแม็กเป็นไงฮะเป็นลายแบบ double spoke นั่นเองนะโชว์คาลิเปอร์เบรกด้านใน AMG หล่อจัดนะครับผมคันนี้ ใครอยากได้มาได้เลยนะครับ
มา GT กันหน่อย
โอ้โหนี่ตัวนี้
GT
GT 53 โอ้โห
53ป้ายแดง10 ล้านครับ
วันนี้เราขายเท่าไหร่
4,888,000 บาทแต่ขายแล้วครับ
<laughs> ตอนแรกจะถามหน่อยว่าคิดว่ามีคนซื้อไหม4.8 ล้าน
มีลูกค้า PX ซื้อไปแล้วครับผมซื้อสดไปแล้ว
เรียบร้อยลูกค้าซื้อเงินสดแล้วครับคันนี้ รถจอดได้แค่ประมาณ2วันเท่านั้นเองอันนี้เป็นลูกค้าของพี่เองเนาะ
W205 ครับผมนะฮะกับตัว
C43
C43 ครับผมนะฮะโหหล่อๆเลย
หล่อๆเลย สายดุหล่อๆมาอีกแล้ว
AMG แบบนี้
ใช่แต่คันนี้
เพิ่งเข้ามาด้วยเพิ่งมาเมื่อวาน
แต่ว่าไม่รู้ราคานะคันนี้ไม่รู้ราคาไม่รู้ราคาไม่รู้เลขไมล์ไม่รู้ปี
ยังไม่รู้ราคาเลย ทักเข้ามาได้หรือมาดูรถจริงได้นะครับผม
ใช่
ยังไม่รู้ราคาเหมือนกัน
ใช่ถ้าใครอยากรู้ก็แคปไว้เลยแคปตอนนี้แล้วก็ทักข้อความเข้ามาสอบถามราคากับพวกเราได้อีกทีนึงตอนนี้รอราคารอเลขไมล์รอปีรถอยู่นะครับยังไม่ได้เพราะว่ารถมัน
ครับผม ใช่ครับ เพิ่งเข้ามาเองนะครับคันนี้หล่อๆเลยนะครับ
เพิ่งเข้ามาสดๆเลยคันนี้ C43 นั่นเองนะครับ
i8 ครับผมเลขไมล์ 60,000 กิโลนะครับราคา 3,788,000 บาทครับ โอ้โห
เปิดปีกได้ไหมตอนนี้
เปิดไม่ได้ปิดล็อกอยู่หรือเปล่า
เปิดโชว์หน่อยล็อกอยู่เปล่า
ล็อกอยู่นะฮะ
ล็อกอยู่นะครับ
โหใครอยากแบบหล่อๆแบบนี้นะฮะเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับโหเป็นโมเดลแรกๆเลยนะ
ใช่ คือหล่อมากนะ
นี่ที่ดูแรกๆที่แบบเป็น concept car ที่แบบMission Impossible นะที่ทอมครูซขับที่ดูไบตัวนี้เลย
ใช่ใช่ รุ่นนี้เลย หล่อจัดนะครับ
หล่อๆเลยนะครับผม
ทุกวันนี้ก็ยังหล่ออยู่นะ
หล่ออยู่นะ
หล่อจัดเลยนะครับ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆกิมมิคของ i8 ไปแล้วต้องเป็น body นี้นะครับผม
ใช่
มา คันนี้ดีกว่าโอ้โห
C220 ดีเซลนั่นเองนะครับ
ใครหาดีเซลอยู่ห้ามพลาดครับผม
ใช่
W205 ครับราคา 1,288,000 บาทครับรถปี 2019 ตัว
ใช่ครับ
Facelift ด้วย
ใช่คันนี้ facelift มาจากปี 18 มาเป็นปี 19 นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผม ที่ 19 ล้าน 2ครับผมนะฮะมี warranty ให้ด้วยนะถึง 3 ปี
ใช่ราคาดี มี warranty ให้ 3ปีนะใช่ warranty ที่เราให้นี่ไม่ใช่แบบไก่กานะครับของเรานี่เป็นคล้ายๆกับพวก
นะครับ ครับ
Extra Warranty เลยนะของเทียบกับศูนย์เบนซ์ได้เลยนะ
320D F30 ครับผมนะฮะราคาวันนี้
จัดไปครับ
600,000 มีทอนครับ
เท่าไหร่แบงค์
580,000 บาทครับ
โอ้ราคานี้เหมือนให้ฟรี
โอ้โหเหมือนให้ฟรี
ราคานี้เหมือนให้ฟรีจริงๆ
ออกป้ายแดง 2ล้านกับ3ล้านนะครับผมวันนี้
กับรถคันนี้นะ ใช่ครับ
500,000นะครับเครื่องยนต์ดีเซลมากับตัวโฉม F30 นั่นเองครับ
ใช่ครับหล่อๆเลย
และตัวนี้เป็นตัว Luxury นะแต่ได้ part แต่ง M มารอบคันครับผมนะฮะไม่จะเป็นพวงมาลัย
ใช่
M นะครับหน้าจอ Android นะฮะชุดแต่ง part M รอบคันเลยนะครับ
คันนี้ถ้าคนแบบซื้อไปแต่งนิดนึงนะบอกเลยว่ายังดุเพราะว่าโฉมตัวนี้เนี่ยคือเขาก็ค่อนข้างนิยมอยู่นะยังดูหล่ออยู่นั่นเองนะครับ
โหเนียบเลยจริงๆ เป็นตัว M แล้ว นะครับ แต่ Luxury เนี่ยภายในมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ครับ
สีน้ำตาลใช่
Z4 ครับผมนะฮะคันนี้เป็นตัว NA ตัวสุดท้ายครับผมนะฮะ
ครับผมเครื่องยนต์ NA นะเครื่องยนต์ NA นี่หมายถึงอะไร
ใช่ครับ ไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีเทอร์โบคือเป็นเครื่องยนต์ดิบๆพูดง่ายๆประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ พละกำลังแรงม้ามาจากเครื่องยนต์ล้วนๆเลยเขาเรียกว่าตัว
ใช่
NA นั่นเองครับผมนะ
ตัวนี้แบบเป็นรถแบบแรเก็บได้นะถ้าใครชื่นชอบซื้อไปเก็บได้หรือซื้อไปขับก็ใช้ได้เหมือนกันนะคันนี้
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัว 23i ตัว S Drive นั่นเองครับผมนะฮะเครื่องยนต์ V6
ฮะ น่าขับอยู่ เมื่อก่อนนี่คือสมัยเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วนี่เห็นใช้กันเยอะนะ
ฮอตฮอตเลยตัวนี้บอกเลย
เนี่ยไป ดูตามเขาใหญ่ตามอะไรพวกนี้โอ้โหขับขึ้นเขาก็สนุกเลยรุ่นเนี้ย
ขับมันนะเอาจริงขับมันนะครับผม
มันใช่ขับมันรถรุ่นนี้เห็นเยอะมากนะครับ
หล่อๆรถเดิมๆครับ
นะฮะ คันต่อไปครับ
เป็นตัว X3 ครับผมนะฮะ 30e M Sport ครับผมนะฮะ
ใช่
เลขไมล์50,000 กิโลรถปี 2021 ครับราคาเหลือเพียงแค่เท่าไหร่พี่ไมค์
ใช่ 1,888,000 บาท
ครับผม
แต่ก่อนที่คุณจะดูราคาคุณมาดูเงื่อนไขของคันนี้ก่อนนะครับคันนี้เนี่ย
ครับ
BSI ยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็พอ
ครับ
BSI หมดเนี่ยทางเรามีแถม warranty เพิ่มให้อีก 3 ปีเต็ม
เป็นเกือบ4 ปีเลยนะครับใช่ฮะ
ใช่ คือ BSI หมดปุ๊บคุณผมซื้อ warranty ต่อให้ปุ๊บคุณได้การแบบรับประกันยาวเลยคันนี้ แล้วก็เป็นรถปี 21 ด้วย แล้วก็หากใครกลัวในเรื่องของแบตเตอรี่คันนี้เขารับประกัน
ครับ
10 ปี
ครับผม
คันนี้รถปี 21 ก็น่าจะหมดปีประมาณ
31
2031 เลย
ใช่ครับผม
คุ้มนะ ที่เลขไมล์150,000 แล้วก็คันนี้เลขไมล์50,000 กิโล
ใช่
ผมเชื่อว่าคุณซื้อไปคุณขับไม่ถึงแสนโลหรอก
ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับผม
นะครับ
M Sport นั่นเองครับ
ใช่ ราคาดีนะครับ กับเงื่อนไขต่างๆของรถคันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ
มาเครื่องยนต์ดีเซลครับผมนะฮะตัวนี้ W253 ครับผมนะฮะ
ครับผม
ตัว GLC
GLC
250D ครับ
นะฮะ
เป็นตัว 4MATIC ตัว AMG ตัวท็อปเลย
ใช่ครับ คันนี้ปี 2019 เนาะคันนี้เลขไมล์ประมาณ 70,000 กิโลดีเซลนะ
ครับ 70,000 กิโล
ราคาน่าจับเนาะ
ราคา
ราคา 1,688,000 บาทเองอ่ะ
โอ้โห
ใช่
ถูกมาก
ซีรีส์ 5 เราขาย1,588,000 GLC โอ้โห เราขาย
แล้วราคาเขาแข่งเขาเป็นดีเซลนะครับ
1,688,000 ใช่ เป็นตัวดีเซลด้วยคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะ ราคา1,688,000เนี่ยจับได้นะครับ คันนี้เอาไปเล่นได้เลย
มา อ่ะพี่ใหม่
โอ้โห มา
ลดให้ละล้านหนึ่งคันนี้
เอาไปเลย ใครอยากได้ไหม เพิ่งออกมาจากศูนย์เมื่อวาน
ใช่
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ คันนี้รถปี 22 นะครับ
ใช่ครับอย่างกับรถ demo
ใช่ อันนี้ปีเท่าไหร่ละปี 25 รถประมาณ
ปี 25 ครับ
3 ปี 3 ปีหายไปล้านหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
มีคนเจ็บมาแทนเราแล้วนะครับ ตรงนี้ มาอยู่ที่ Xhomecar ปุ๊บเราเหลือเท่าไหร่แบงค์
1,488,000 บาทครับ
โอ้โหฟังราคาแล้วแบบไม่น่าเชื่อเนาะ
เลขไมล์ 20,000 กิโล
เลขไมล์20,000นะ test run มาให้ 20,000 กิโลเท่านั้นนะ คันนี้นะครับ กับ GLA 200 AMG นั่นเอง
ครับผม MG ด้วย
ตัวท็อปนะครับ ข้างในนี่สวยจัด
ตัวโฉมปัจจุบัน
ใช่ คือสวยจะจัดคันนี้
หล่อๆเลย
ราคา 1,488,000นะคันนี้
ครับผม
ประหยัด 1 ล้านบาททันที
ครับผมใบเสร็จอยู่หน้ารถอยู่เลยนะ
ใช่ ไม่รู้
มีใบเสร็จป้ายแดงที่ออกมาใช่
อ๋อมีใบเสร็จอยู่ใช่ไหมใบเสร็จราคายังอยู่นะคันนี้
เอาที่ขายแล้ว
ออดี้นี่ครับคันนี้โอ้โห ดีใจด้วยอ่ะ ดีใจกับลูกค้าด้วยได้คันนี้ไปอ่ะ
โอ้โหไม่ผลิตแล้วนะครับผมนะฮะกับตัว Audi TT
ใช่คือมันเป็นตัวสุดท้ายแล้วแบบ หล่ออ่ะ คือสวยมากนะคันนี้ มองอยู่นานแล้วแต่ว่าตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอจริง
สีเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสีแท้เลยนะฮะสีนี้
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ได้ชุดแต่ง S-Line มาด้วยนะ
ใช่ครับผม
ใช่
ได้
หล่อจัด ล้อมงล้อแม็กนี่คือได้ไปเลยเนาะ
S-Line
พวกของ BC Force BC Force นี่รอบคันนี้ก็ประมาณแสนหรือ200,000ไม่รู้ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ
ครับผม แต่นี่ขับดีนะครับผมเป็นระบบ Quattro ครับผมนั่นก็คือเป็นขับเคลื่อน4ล้อของทาง
ใช่
Audi เองฮะเป็น4 ล้อที่ดีที่สุดในโลกต้องเป็น
ถูกต้อง
Audi เท่านั้นครับ
ใช่ครับ น่าใช้มาก
นี่
ไฟหน้าเป็นแบบว่าแมทริกด้วย
ใช่ครับผม
หล่อ body อ่ะ
โหหล่อเลย
เนาะ
เดี๋ยวเห็นแน่นอนครับคันนี้แถวพัทยา
ยินดี ยินดีกับพี่เขาด้วยพัทยาเนาะ
<laughs> พัทยาแน่นอน
จอดอยู่แถวร้านหมูกระทะ
หมูกระทะอาป๋านี่
นี่นะครับไปสนับสนุนกันได้นะ
ได้ครับผมนะครับขอบคุณลูกค้าด้วย
ใช่เดี๋ยวพวกเราก็จะไปเหมือนกันนะเราอยากไปกินที่ร้านพี่เขาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปขอกินนะคือเราไปจ่ายตังค์
ใช่ครับผม ไปจ่ายตังค์นะครับผม
ไปจ่ายตังค์โอเค
โอเคครับผมนะฮะวันนี้ก็เป็นหอมปากหอมคอนะครับ
ครับ พอหากใครสนใจคันไหนก็แคปรูปนะครับทักเข้ามาสอบถามกับพวกเราได้เรามีคอยตอบอยู่นั่นเองแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราสองคน
ครับผม ได้เลย ครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ